แหล่งข่าวระบุว่า ตำรวจจะจับกุมอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตร วัย 74 ปี ทันทีที่เขาลงจากเครื่องบินที่สนามบินดอนเมืองในวันที่ 22 สิงหาคม แพทองธาร ชินวัตร บุตรสาวคนเล็กของทักษิณ กล่าวผ่านอินสตาแกรมเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมว่า เธอจะไปพบบิดาที่สนามบินดอนเมือง เวลา 9 นาฬิกา วันที่ 22 สิงหาคม แหล่งข่าวในหนังสือพิมพ์เดอะเนชั่นกล่าวว่า ตำรวจและเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ยังมีแผนสำรองกรณีนายทักษิณกลับบ้านนอกเวลาราชการ หากนายทักษิณกลับบ้านจะถูกนำตัวไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก่อนที่เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์จะนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำกรุงเทพ หากนายทักษิณเดินทางกลับประเทศไทยหลังเวลาราชการ เขาจะถูกนำตัวไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ควบคุมตัวไว้1 คืน จากนั้นนำตัวส่งศาลฎีกาในเช้าวันรุ่งขึ้น แหล่งข่าวยังกล่าวอีกว่า เมื่อนายทักษิณมาถึง เขาจะถูกตำรวจกรมตรวจคนเข้าเมืองควบคุมตัว และนำตัวไปที่สถานีตำรวจดอนเมืองเพื่อบันทึกการจับกุม จากนั้นเขาจะถูกนำตัวไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญา โดยเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์จะดูแลเขา นายอรยุทธ สินธพพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ระบุว่า นายทักษิณจะถูกพิจารณาเป็นผู้ต้องขังหลังจากส่งตัวไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ตามรายงานของ The Nation อดีตนายกรัฐมนตรีไทยคนนี้จะถูกกักตัวเป็นเวลา 10 วันหลังจากถูกบันทึก เนื่องจากนายทักษิณอายุมาก แพทย์ในเรือนจำจะเป็นผู้ตัดสินใจว่าเขาจำเป็นต้องได้รับการดูแลทางการแพทย์อย่างระมัดระวังหรือไม่ หากพบว่ามีอาการป่วยเรื้อรัง แพทย์จะตัดสินว่าควรคุมขังในโรงพยาบาลของเรือนจำหรือไม่ ในกรณีคุมขังผู้คุมจะพิจารณาอนุญาตให้ญาติเข้าเยี่ยมครั้งแรก อย่างไรก็ตาม การเยี่ยมจะได้รับอนุญาตก็ต่อเมื่อเจ้าหน้าที่ตัดสินว่าไม่มีแหล่งแพร่เชื้อโรคในเรือนจำ